ปาด
ออกยัง
สี่โลอยู่ไหมนะ
ก็มันขาดปลุด
ออกเลย
สี่โลอยู่ไหมนะ
มันขาดปลุดยังไงอะไร
ตัว
มันออกเลย
เออมันในจับโดนตีนพอดีไงมันขาด
โอ้
ก็วิ่งชนตีนนั่นน่ะ
นี่แหละทุกตัวนาตัวตานี่
โอ้ใหญ่มาก
เออไปขาย
อืมใหญ่มาก
สามโล
ครับ
นี่ถ่ายงี้วะไอ้ปอมสตาร์ทมาถ่าย
สี่โลอยู่ไหมนะ
สี่โล
สี่โลกว่าแล้วอะ
ครับ โอ้
ช่องไหนนี่ครับ
ช่อง YouTube ครับ ช่องเขยผำไผคนหากินครับ
โอ้อยู่บ้านน้องต่อแมนบอ
ไม่ใช่ครับ คนละเนี่ยครับ คนละช่องกัน บ้านของต้อก็มีใช่ไหมคนทำ YouTube อะครับ
เล็กหน่อยผู้หญิง
อืม
นี่เงี้ยหักเลยอ่ะ
บอกเลยอย่าไปปล่อยอย่างนั้น
ได้ไป
เนี่ยมันตู้ดอกเนี่ยมันไม่มี
ไปรับชมตัวต่อไปครับ
มันใหญ่ดอกเนี่ยมันไม่มีดอก
เออ